เนี่ยค่ะ ลงไปครึ่งหน้าเห็นไหม เอามาทาปากดีกว่า <laughs> ติดทนดี น้ำเย็นมาก อะฮะ เนี่ย เห็นไหมทุกคน ไม่หลุด สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่อง licktga นะ วันนี้ก็มาเจอกันในคลิปแต่งหน้าสงกรานต์อีกคลิปหนึ่งนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถย้อนดูกันได้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ใช้เครื่องสำอางที่มีขายในเซเว่นนะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงนะคะ เริ่มตั้งแต่หลัก10หลักร้อยนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องสำอาง7ชิ้นด้วยกันนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยลิอยากมาทำอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าลิอยากลองเครื่องสำอางที่ลิมีอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้ลองใช้แล้วก็คือมันก็กันน้ำติดทนเหมือนกันจะได้มาแนะนำกันในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในคลิปนี้เนี่ยลิจะใช้อะไรมาแต่งหน้ากันนะคะไปสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคือการทากันแดดนะคะ ในคลิปที่แล้วอ่ะลิลืมแนะนำอันนี้ไปเพราะว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ลิว่ามันก็ใช้ดีเพราะว่ามันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีนะคะ ก็คือกันแดดอันใหม่นะคะของมิซึมิอันนี้นะ รุ่นนี้เลยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ รุ่นนี้ก็คือกันน้ำกันเหงื่อได้นาน แล้วก็กันแดดดีด้วยนะคะ นี่คือใช้มาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ หน้าไม่ลอยนะคะ ไม่ขาวไม่วอกเลยนะรองพื้นเนี่ยได้มีการเทสมาแล้วนะคะ แล้วก็มี 5 แบรนด์นี้นะคะ ที่เข้ารอบนะ เพราะว่าติดทนแล้วก็กันน้ำดีเลยนะคะ ถ้าให้แนะนำอันที่รู้สึกว่ากันน้ำแล้วก็ปกปิดแล้วก็ติดทนที่สุดนะ ก็จะเป็น 3 อันนี้จะเป็นงานที่แบบติดทนแล้วก็ปกปิดนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ดี เนื้อที่มีความแบบปกปิดแน่นๆหน่อยก็จะเป็นอันเนี้ยของศรีจันทร์ปกปิดแน่นๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ปกปิดเหมือนกัน ส่วนอันนี้จะเป็นแนวแบบ feel แบบบางเบาแต่ปกปิดนะคะ แล้วก็ติดทนนาน รองลงมานะคะ ที่กันน้ำติดทนเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสไตล์แบบงานผิวหน่อย คือเนื้อแบบว่าไม่ได้แบบแน่นมากนะคะ แต่ว่าก็กันน้ำได้ดีแล้วก็ติดทนนะ ก็จะเป็น2อันนี้ของเมลินดาแล้วก็ของ for you two นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะสำหรับวันนี้นะคะลิก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเลือกอันไหนดี อันเนี้ยเราพูดกันไปในคลิปที่แล้วเนาะ คลิปแรกที่เราใช้แบบซองเนาะ แล้วก็ทุกคนเห็นผลลัพธ์ไปแล้วแหละเป็นติดทนดีจริงๆนะคะ เราจะมาดู2อันนี้ ถ้าให้เลือกอันที่กำลังอินที่สุดก็น่าจะเป็นของ Maybelline ฝาขาววันนี้ ที่เพิ่งรีวิวไป เพราะว่าเขาติดทนมากแล้วก็บางเบามากนะคะ สบายผิวปกปิดได้ดีเลยนะคะ อันนี้ก็กันน้ำได้ดีด้วยนะคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเลือกอันนี้ละกันเนาะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 310 เข้มสุดเลย แต่ว่าถ้าในเรื่องของสีอะต้องให้ L'Oreal รุ่นนี้ เพราะว่าสีมันจะมีแบบเฉดสีเยอะกว่านะคะ ปกปิดแล้วก็ติดทนกันน้ำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ใช้ประมาณนี้ นี่ลงให้ดูก่อน นี่คือแบบหยดไหมทำเนียนนะทุกคน แต่ว่าเนี่ย ทาได้ครึ่งหน้าแล้ว อันนี้คือต้องรีบเกลี่ยหน่อย เพราะว่ามันเซ็ตตัวเร็วมากเลยรุ่นเนี้ย เนี่ยค่ะ ลงไปครึ่งหน้าเห็นไหม ปกปิดดีนะคะ แต่ว่ามันยังมีความเป็นผิวอยู่ แล้วก็ตัว Maybelline เนี้ยดิชอบที่ว่าใช้แล้วหน้าผ่องนะ ตอนที่ดิทดสอบใช้อะก็คือใช้ทั้งวันอะผิวหน้ายังผ่องอยู่เลย แล้วก็รองพื้นติดทนมาก ดูดิทุกคน งานผิวแบบสวยมาก ชอบมากเลย มันเนียน แบบผิวเนียนแล้วก็ปกปิดดีนะคะ โอเค อันนี้ก็ลงงานผิวเสร็จแล้วนะคะ ใช้รองพื้นฝาขาว Maybelline อันนี้เลย ผิวเนียนมากทุกคน ปกปิดดีนะ อันนี้ ต่อมานะคะ ก็จะมาไล่ดั้งกันหน่อยนะคะ ก็จะใช้เป็น Dolly Eye Pencil วันนี้นะคะ ของแบรนด์ Katie นะคะ อันนี้นะ นี่จะเป็นเบอร์ 01 นะคะ ลิซื้อมา2สีเลย หรือว่ามันใช้ง่ายดีนะคะ แล้วก็ลองแล้วติดทนมากทุกคน นี่จะเป็นสีแบบนี้ ก็เอามาลงก่อนนะคะ ไลท์แบบนี้ไปก่อน อันนี้ลองแล้วคือทนมากเลย ก็เลยเลือกมานะคะ นี่จะลงเป็นเบส เปลือกตาแบบนี้ไปก่อนนะคะ มาในส่วนของสีแก้มนะคะ สีแก้มเนี่ยเลือกมาให้หลายอันเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ลองแล้วนะคะ ติดทนกันน้ำดีนะคะ อันแรกก็อันเดิมเลยที่พูดถึงในคลิปที่แล้วของสมูทโตนะ ยังคงชอบเขาอยู่นะ เพราะว่าเขาติดทนดีเลยค่ะ ทาแก้ม ทาปากอะไรทนมากนะคะ อันนี้แล้วก็อีกอันนึงนี่จะเป็นของ Maybelline นะคะ อันนี้ลองแล้ว ต้องเป็นสีนี้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดสีที่อ่อนกว่านี้จะไม่ค่อยกันน้ำเท่าไหร่นะคะ นี่คือเบอร์ 10 นะคะ แล้วก็อันนี้คือที่สุดของความทนเลยนะคะ คือลิปของ MAC นะ รุ่นใหม่นะคะ อันนี้คือลิปทดสอบนะ โดนน้ำก็คือแบบหลุดออกยากมาก แล้วก็รุ่นนี้เวลาที่เรากินข้าวนะคะ หรือว่าเจอของมันน่ะก็หลุดน้อยมากเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดใครมีงบก็แนะนำนะ เพราะว่ามันติดทนจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้จะเป็นลากลาสนะคะ เป็นบัตรดำอันนี้นะ อันนี้เอามาทาปากแล้วทนมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทาแก้มก็ติดทนค่ะ แต่รู้สึกว่าทาปากติดทนกว่านะคะ ก็เลยเลือกมาให้เป็นตัวเลือกนะทุกคน สีเบอร์ 10 นะ จะเป็นสีแบบนี้ เนื้อจะมีความเงาๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราลงแบบเผื่อไว้เพื่อให้แบบเวลาที่ เราเล่นน้ำไปทั้งวันมันยังมีส่วนด้านในที่ยังคงติดอยู่นะคะ นี่สีแก้มน่ารักมากนะคะ เอาลิปแม็กอันนี้มาผสมหน่อย แม็กสีอันนี้คือเบอร์ 68 นะคะ สีนี้ออกนูดๆ ลองมาผสมนิดนึง เอามาทาเปลือกตานะคะ แต่ว่าต้องรีบเกลี่ยนะ เพราะว่ามันจะเซ็ตตัวเร็วนะคะ ลิปแม็กรุ่นเนี้ย เราจะบิวเพิ่มอีกนะคะ ใช้ Maybelline อันเดิมเลย ให้เข้มๆไปก่อน เดี๋ยวมันจะอ่อนตอนเราลงแป้งนะคะ ต่อมาเราก็จะลงแป้งทับนะคะ ลิกเลือกมาให้ 2 แบรนด์นะ จะเป็นแป้งเจ้านางกับแป้ง Q Place นะคะ รุ่น One Two Beautiful นะ เพื่อนๆลองเลือกกันได้นะคะ แต่ว่าในคลิปที่แล้วนะลิกใช้เป็นของ Q Place ไปแล้วเนาะ คลิปนี้ลิกจะใช้เป็นของเจ้านางละกันนะ อันนี้เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะว่าทนน้ำทนเหงื่อแล้วก็ติดทนนานนะคะ งานผิวผ่องนะ สีที่ลิกใช้คือเบอร์ 03 นะคะ จะเป็นสีเข้มสุด เนี่ยถ้าเผื่อเราเล่นน้ำใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดส่วน ตรงนี้มันหลุดไปอะค่ะ มันจะยังเห็นสีแก้มด้านในที่เราทาไว้อยู่นะ เนี่ย ลงแป้งเราหน้าเนียนมากนะคะ เห็นไหม เรามาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นที่เขียนคิ้วของอาชิตานะคะ อันนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ว่ากันน้ำดีมากๆเลยนะ อีกเลือกมาใช้เลยเพราะว่ามันจะมีความแบบ เกาะขนคิ้วได้ดีนะคะ แล้วก็ติดทนนานมาก มันจะเป็นสีออกอย่างนี้นะ สีเทาๆนะคะ แล้วก็ใช้กับหัวแปรงที่เป็นรูปทรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้มาสคาร่าในการล็อกขนคิ้วนะ นี่เขาใช้อันนี้นะคะ ของ Maybelline นะ อันเดิมซองนะคะ เปลือกตานะคะ ที่จะลงเป็นเนื้อฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่จะใช้ของ Merrezca อันเดิมนะ เพราะว่าลองแล้วคือทนจริงๆอ่ะ เป็นเนื้อฝุ่นที่ทนนะคะอันนี้ ใช้เฉพาะเนื้อแมตต์นะคะ อันนี้นะ ก็ใช้มือเลยละกัน เพราะว่าใช้มือแล้วสีมันแน่นนะคะ สีชัด แล้วก็เพิ่มความวิ้งนะคะ ที่จะไม่ใช้อันนี้แล้วที่แบบเป็น glitter เพราะว่าลองแล้วโดนน้ำแล้วแบบถูหลายรอบมันก็หลุดนะ ก็จะใช้เป็นอันนี้ดีกว่า เพราะว่าลองมาแล้วนะคะ ทนมากอันนี้ 2 อันนี้นะคะ ของศศิกับของเคที่นะคะ ก็คือเขาจะมี เนี่ยหัวฝั่งเนี้ยนะ เรามาลงอันนี้หรือว่านี้ก็ได้ หรือจะเอานี้ลงเปลือกตาบนให้ดูแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ เผื่อใครอยากเพิ่มความวิ้งวิ้ง นิดนึงอะไรอย่างงี้ ไม่ได้แบบเยอะไป แต่ว่าลิก็ชอบอันเนี้ยที่สุด อันเนี้ย ของศศิชอบที่สุด เพราะว่าติดทนมาก โดนน้ำแล้วคือแบบไม่ค่อยหลุดเลยทุกคน นะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย อันนี้มันจะทาง่ายเอามาทาหัวตานะคะ มันจะแบบขนาดมันพอดีเลย ต่อมานะคะ ก็จะดัดขนตานะคะ ใช้ที่ดัดขนตาอันเดิมเลยนะคะ ของบอกต่อ อายไลเนอร์แนะนำ2อันนะคะ อันเดิมก็คืออันที่พูดถึงในคลิปที่แล้วนะคะ จะเป็นของ Baby Bright อันนี้ก็จะเป็นแบบมี3แท่งในอันเดียวค่ะ ทั้งปัดมาสคาร่า เขียนคิ้ว แล้วก็อายไลเนอร์นะ อันนี้ก็กันน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือของเจ้านาง อันนี้ก็กันน้ำดีเหมือนกัน รุ่นนี้นะคะ คลิปนี้ขอใช้ของเจ้านางละกัน เพราะว่าคลิปที่แล้วเราได้เห็นผลลัพธ์ของอันนี้แล้วเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ มาสคาร่าเนี่ยลิคัดมาให้นะคะ ให้เพื่อนๆลองเลือกกันดูว่าอยากลองอันไหนนะ เพราะว่ามันก็ติดทนแล้วก็กันน้ำได้ดีเลยนะ ก็จะมีอันแรก Maybelline นะคะ อันเดิมนะ อันนี้แบบซองมีขายในเซเว่นนะคะ อันต่อมาของ Maybelline เหมือนกันนะคะ Sky High เป็นรุ่นที่ชอบมากเลย เพราะว่าปัดแล้วขนตางอนเด้งมากนะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นของแบรนด์ Priest นะคะ อันนี้ก็กันน้ำติดทนนานเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นของ Maybelline เหมือนกันนะคะ เป็นแท่งสีขาวเหลืองอันนี้ก็กันน้ำเหมือนกันค่ะ อันนี้เราจะปัดอันนี้กันของ Maybelline Sky High นะคะ เป็นแท่งที่2แล้วนะคะ ที่ใช้นะ ซื้อซ้ำนะ เพราะว่าชอบมาก คือมันล้างออกค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทนน้ำดีมากเลยนะคะ รุ่นนี้ อันนี้มันงัดขนตาแบบตกๆได้ดีมากเลย เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตานะ Maybelline Sky High นี่ กลับมาอันเดิมนะคะ Dolly Eye เบอร์ 01 จะใช้ฝั่งสีน้ำตาล เมื่อกี้เราลงกันตอนที่เราลงรองพื้นเนาะ อันนี้เราลงแบบทับแป้ง เราจะลงแบบเบาๆนะคะ แก้มนะคะ กลับมาใช้ palette เดิมเลย Merrezca นะคะ เพราะว่าชอบสีนี้มาก มันทนมาก ก็จะปัดไปเลยนะ ใช้แปรง สีนี้สวยนะ เพราะว่าแบบเถียนตาก็สวยปัดแก้มก็ได้ คือถ้าเกิดใช้เป็นเนื้อครีมทับไปเลยลิรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคราบไง ทาทับแป้งนี่ก็เลยเลือกเนื้อฝุ่น ส่วนของแก้มเสร็จแล้วนะคะ ลิจะทาลิปเลยนะ ขอเช็ดลิปมันออกก่อน ทาลิปมันไว้นะคะ เดี๋ยวลิจะทาเนี่ยเป็นเบสไปก่อนนะคะ เป็นบลัชดำของลากลาสนะ เพราะว่าเนี่ยทนมาก เวลาแบบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ เจอของมันนะยังไม่ค่อยหลุดเลย ยังเห็นสีอยู่เลยนะ ก็เลยจะทาแบบเป็นพื้นไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าด้านบนมันหลุดออกอ่ะ มันยังเหลือข้างล่างอันนี้ไง นี่ นี่ค่ะ จะใช้อันนี้ทาแก้มก็ได้นะ แต่ว่าจากที่ลิกลองมาก็คือทาปากแล้วทนมากๆนะคะ ก็เลยเอามาทาปากดีกว่า <laughs> ติดทนดี ให้ทุกคนดูเช็ดยังแบบแทบไม่ออกนะคะ ติดทนมากอันนี้ แล้วก็ลิกจะทานี้เป็นพื้นไปก่อนนะคะ เป็นของ MAC นะ นี่อันนี้คือเบอร์ 68 นะคะ ทาไปก่อน นี่ รุ่นนี้คือทนมาก พอลิปเขาเซ็ตตัวนะคะ ลิปก็จะใช้ทิชชู่นะคะ ซับนิดนึง นี่ ล็อกให้แบบเนื้อมันอยู่ทนมากขึ้น แล้วก็ลิก็ใช้เป็นสีเบอร์ 85 อันนี้นะคะ อันนี้คือแบบสีแน่นทนมาก ทาข้างในนะคะ รุ่นนี้มันจะเซ็ตตัว แล้วก็แนบไปกับปากเลย ปิดท้ายด้วยลิป Maybelline Vinyl Ink นะคะ อันนี้เลย อันนี้มันจะได้เรื่องความแบบปากดูวาวๆด้วย นี่ทาทับไปอีก อันนี้ก็ทน พอความวาวมันหลุดไปอะทุกคน สีมันยังมีความ stain อยู่นะคะ ยิ่งมีสีอื่นที่แบบมันอ่อนกว่า มันไม่ค่อยทนน้ำขนาดนั้น แต่ว่าสีเบอร์ 10อะ สีเนี้ยทนน้ำดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองซับปากให้ดูนะคะ หลังจากที่ทาลิปไปนะ อันเนี้ยนะคะ นี่ ถ้าเราแบบ เม้มไว้ไงทุกคนมันก็จะได้แบบช่วยเซตให้ตัวเนื้อลิปมันล็อกอยู่กับริมฝีปากแล้วก็ติดมากขึ้นนะคะ สีวันนี้แบบชอบสีปากมากเลยสีปากสดใส โอเคนะคะก็เดี๋ยวเราไปทดสอบการกันน้ำกันดีกว่าค่ะมาดูกันว่าเครื่องสำอางที่ใช้ในวันนี้นะคะพอโดนน้ำแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะไปดูกันค่ะจะทดสอบประมาณ5รอบแล้วกันนะแล้วก็ถูหน้าด้วย พี่ต่อยเป็นไงบ้างวันนี้ลุคนี้
อืม
เป็นไงบ้างลุคที่2
ดีดี
หน้าผ่องมากนะ นี่ สายยางต่อยลองฉีดให้ดูสิ อันนี้มันปรับความแรงได้นะทุกคน เนี่ยปรับได้หมด
อันนี้ก็แรงสุดแล้วเนี่ยอันนี้เบา
แรงสุดแล้วตอนโดนแล้วก็คือ รู้สึกได้เลยว่าแบบ ลืมตาไม่ได้นะแต่ว่ามันไม่เจ็บผิวนะเนี่ย น้ำเย็นมาก
อืม
เหมือนเดิมเลยอ่ะคือน้ำนี่แบบกลิ้งบนผิวเลยนะเนี่ย ยังคงแบบปกปิดปัญหาผิวลิปได้สีลิปยังเหมือนเดิม เนี่ย เห็นไหมทุกคน ไม่หลุด แก้มเห็นไหม ไม่หลุดคิ้วไม่หลุดทุกอย่างเหมือนเดิมเลยอายไลเนอร์สีตา แม้กระทั่งเห็นไหมขอบตาล่างที่เราทาไว้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่หลุด ยังเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนไป เนี่ย เหมือนเดิมเลยนะพี่ต่อยนะ
อืม
อายไลเนอร์ก็ยังอยู่นะคะ ขนตาก็ยังอยู่ขอบตาล่าง เปลือกตาบนสีอะไรก็ยังอยู่นะคะคิ้วอาจจะเสียทรงหน่อยแต่ว่ายังเห็นความชัดของโค้งคิ้วอยู่นะคะเนี่ยเสียทรงนิดนึงเพราะว่าโดนน้ำนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอบที่4เราจะลองใช้แป้งนะคะทาหน้าดูเล่นๆอยู่เผื่อแบบมีคนปะแป้งแต่ว่าลิกไม่มีดินสอพองนะคะลิกก็แบบ ใช้แป้งนะคะแป้งฝุ่นธรรมดาในการแปะหน้านะคะ อ่ะแล้วก็ มาแล้วเราพอโดนแป้งเสร็จ โดนน้ำ เราก็ต้องลูบหน้าใช่ไหม ยังเกาะอยู่เลยอะ แต่สีปากมันหลุดไปบ้างนะเนี่ยเริ่มแบบอ่อนลงกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่ายังมีความแบบสเตนของสี อายไลเนอร์ยังคงเห็นอยู่นะคะมาสคาร่าก็ยังคงงอนอยู่นะเห็นไหมไม่ตกคิ้วอาจจะมีเสียทรงบ้างแต่ว่ายังมีความเข้มของโค้งคิ้วอยู่นะคะตัวไฮไลท์ที่ลงใต้ตายังคงชัดเจน เนี่ยจะเห็นเลยว่ายังปกปิดรอยดำข้างแก้มอีกได้แบบเนี่ยดูดิ สีแก้มอะไรก็ยังเห็นนะคะสีปากก็ยังอยู่สีปากอาจจะอ่อนกว่ารอบแรกแต่คือมันก็ยังอยู่ชัดนะ ตาก็ยังชัดนะคะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายรอบสุดท้ายนะคะรอบที่6นะโดยการโดนสาดน้ำ คิดถึงบรรยากาศsongkarnเลยแบบนี้เลยเนี่ยอ่ะทุกคนผ่านการโดนน้ำ6รอบถูหน้าด้วยนะคะเห็นไหมนี่ว่ายังอยู่แบบดีอะงานผิวสวยมากเลยนะ คือมันก็มีหลุดบ้างนะแต่ลิว่าถือว่าเขายังให้การปกปิดผิวอะไรดีเลยแล้วก็เนี่ยตาสีตาแล้วก็ยังอยู่ชัดนะคะอายไลเนอร์ก็ยังอยู่ชัด ด้านล่างก็ยังอยู่ชัดแก้มก็ยังเห็นสีปากก็ยังเห็นอะถือว่าแบบ หลุดไปไม่เยอะนะ ปกปิดผิวสวยแบบผิวสวยมากแหละแล้วทุกคนดูความแบบ contour ตรงนี้เห็นปะ ที่ลงไว้อะยังเห็นความเป็นเงาเลยเห็นไหมที่ลงไว้อะเนี่ยติดทนมากอันเนี้ย เห็นแต่ว่าเป็นสันดั้งอย่างนี้เลยกลับมาในห้องกันอีกรอบนึงนะคะเรามาสรุปกันอีกรอบนะคะก็มาให้ดูผิวกันชัดๆเลยนะจะเห็นนะคะว่างานผิวอะไรถือว่ายังปกปิดผิวลิกได้นะคะเนี่ยปัญหาผิวอะไรเงี้ยก็มีหลุดบ้างเหมือนกันนะก็เริ่มเห็นรอยบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าไม่เยอะมากขอบตาล่างอันนี้อย่างที่บอกเลยว่าเขาทนมากนะคะของซาสิทนมากจริงนะคะใครยังไม่เคยลองดูนะมาเขียนขอบตาล่างเห็นไหมแทบไม่หลุดเลยนะคะโดนน้ำถูหน้าไปหลายรอบแล้วก็ในส่วนของอายไลเนอร์เนี่ยดิว่ามันก็มีหลุดเหมือนกันนะเห็นไหมตรงหางตาเนี่ยมันเลอะนิดนึงมาสคาร่าอะไรก็ยังคงอยู่นะคะแต่เหมือนกับมันก็ตกลงมาบ้างเหมือนกันเนาะเพราะว่าโดนน้ำแบบหลายรอบนะคะแล้วก็มีการถูอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าไหลเป็นแพนด้าลงมาอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีแค่แบบเลอะอายไลเนอร์ข้างล่างนิดเดียวขอบตานิดหน่อยส่วนลิปเนี่ย ติดทนดีนะคะแต่ว่าความชัดอะไรก็อาจจะไม่ได้ชัดเท่าตอนแรกแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าลิปเนี่ยเราก็สามารถจะเติมกันได้ระหว่างวันนะคะอันนี้ถือว่ายังคงเห็นสีอะไรที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนเลยนะคะแค่มันอาจจะไม่ดูเข้มเหมือนตอนทาใหม่ๆแต่ถือว่าแบบเนี่ยยังเห็นอยู่ทั่วปากเลยส่วนคิ้วนะคะก็จะเห็นนะว่ายังคงเห็นสีคิ้วอะไร ชัดเจนนะคะแต่ว่าก็มีหลุดบ้างเหมือนกันแต่ไม่เยอะนะยังคงเห็นเป็นโค้งคิ้วอยู่ค่ะไม่ได้แบบหายไปจนหมดนะคะภาพรวมผิววันนี้นะคะถือว่าประทับใจเลยนะคะเครื่องสำอางยังคงแบบเห็นชัดอยู่ครบนะแม้ว่าจะมีหลุดบ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้แบบหลุดไปจนแบบหมดนะคะแล้วก็ยังคงเห็นอะไรแบบชัดเจนนะทุกคนประทับใจมากนะคะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไงในเรื่องของรายละเอียดสินค้าจะมีเขียนไว้ให้เพิ่มเติมใต้คลิปนี้ก็ตามไปดูกันได้นะคะแล้วก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะแล้วก็ติดตามกันได้ทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะเราไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พอเช็ดหน้าแล้วเป็นยังไง นี่เช็ดให้ดูเลยข้างนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย เครื่องสำอางเราแต่งวันนี้ยังอยู่แบบเยอะมากนะ สีปาก เนี่ยขนาดว่าเช็ดแล้วนะยังคงเห็นสีและเลือดอยู่นะคะอยู่ทนมากนะคะแม้ว่าโดนน้ำนะ